สดใสมีตัวหาหรือไม่รู้ ไม่ช่วยด้วยไม่ได้ ไปแล้ว
ฉันไม่อยากตาย
สวัสดีครับ ปาก
ฟันหลังปะเนี่ย
ตื่นตื่น
ฮิหุยฮิหุยฮิหุยมึงสวัสดีนะเฮฟเฟ่ฉันยังไม่รู้เลยมันแกรอดตายได้ไงนะแต่แกโดนแต่แก
แก ก็ไม่ตายเป็นอมตะโง่
น่าเบื่อชะมัดเลยนะ
อะไรเนี่ย
อ๋อโดนปืนยิงเหรอ
ใช่
โอ้นกกระจิบออกไปดิเดี๋ยวไปกินซะส่วนคนอื่นไปซะ
ไปไกลตีนเลยมาทำอะไรลำไส้กู
โอ้ไม่เป็นไรหรอกเขามันแค่นกกระจิบน่าเบื่อน่ะ
เดี๋ยว
เสียบสายชาร์จ ระเบิด IQ 3 ล้าน
ว้าว อ้าวเพื่อนเราตายแล้ว
โอ้
ไม่อะไรอ่ะ
มาแรงเกินไปหรือเปล่า เออไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่ต้องกลัวหรอกโอ้ โอ้เหี้ยเรา
มึงเอาหัวใจกูไปทำไมวะ
เอ๊ะหัวใจน่ารักนี้เป็นซะเพื่อนว่ามันเป็นหัวใจเหมือน
อะตึบ อะตึบ อะตึบอะตึบ
หัวใจของสไปซ์นี่นะ
อะตึบ อะตึบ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 ตึบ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 
เอ๊ะไอ้ยี่หุยฮิหุยไอ้ยี่หุยฮิไอ้ยี่หุยฮิไอ้ยี่หุย
โอ้
โอ้ไม่ระเบิดนี่ โอ้หัวใจอะไรวะเนี่ยน่ากลัวชะมัดเออไป
โอ้ไม่เมนิกทำอะไรใส่ให้ฉันเนี่ยเมนิก
โอ้ไม่ต้องกลัวหรอกเมนิกไม่ทำอะไรนายหรอกเขาอยู่ในตู้เย็นน่ะไม่ต้องกลัวหรอก เย้
กูเจ็บไหมกระดูกกูไม่
ไม่ต้องกลัวหรอกนะ
โยนทิ้งแม่ง
ยังทิ้ง
เฮ้ยโอเค
โอเคโอเค
นี่ไฟแม่งดีกว่า
โอเคพลังไฟฟ้าโย่ ใส่ขี้ไดมอนด์เตะไอ้ขี้ไดมอนด์โอ้
ขี้หมาใหญ่ขี้หมาใหญ่ขี้หมาใหญ่
เต็ง คูม โอ้นี่มันขี้อะไรเดี๋ยว
ว้าวกลับมาเหมือนเดิมแล้วทำไมของฉันมีสีแดงเนี่ย ไม่ไปตายหาใช่ไหม
โอ้
เยี่ยม
มันไม่ต้องกลัวหรอก
ขอบคุณมากเลยนะเมนิกซ์ฉันจะเป็นไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกนะฮ่าฮ่า
ใช้สิ จริงโอ้โหว้าวไป
ป้าไม่ต้องกลัวหรอกไปแล้ว
กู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 
มันก็จีบอีกแกฉันไม่ชอบมันเลย
กู โอ้ยเมนิกไปเร็วเร็วเฮ้ยฉันจะไปต่อสู้โอ้กู ไอเมาขี้หมา ตาย
หลังหักเลยสินะไปแหละ
ปุ๊บชิ
ตายไปซัวไอ้ตายไปซะไอ้กะโหลกหมาปัญญาควาย
ปู โอ้กูหายแล้ว
มึงเจอแล้วฉันใจเป็นคนกำยำแล้ว
กูยังสดใสอยู่อะ ไปดีกว่า
โอ้
แม่งเลยไม่กูจะฆ่าทุกคนเลย
โอ้ทำไมมันมีทีไฟเยอะจังแม่นิกช่วยด้วย
อ๋อฮ่าฮ่าไม่ต้องกลัวหรอกไอ้พวกกะโหลกหมาปัญญาควายนั่นน่ะ
สิง
ย่าพลังซุปเปอร์ ยุยตูมกลายเป็นพลัง หมี หมีเว้ย ไม่มีแล้ว เจ๊มันก็จีบอีกแล้ว
เย้
ตายตายหัวสีฟ้า
ได้แล้วไปแล้ว
ไอ้กะโหลกหมาปัญญาหมาไอ้กะโหลกหมาปัญญาหมา
สุ
โอ้คนโซเจอร์ตาย
ตาตาดาตาตาดาตาดาดาดา
ตาย โอ้
มาแล้วนะครับทุกคนมานี่ นี่ผมเอง
อะตึบ
ควายปัญญาหมาเฮ้ยอะไรวะ
อะตึบโอ้ชิบหายแล้วเป็นไรวะ
เร็ว
มึงตายหาแน่
จบแล้ว
อาคีมุยอามีโดรามีโดงชางชิงชงช้างเชียง
โอ้ป๊อกแคกไปยังมาได้วะกะโหลกหมาปัญญาหมาเย่ อยาก